วันนี้เป็นวันแรกนะฮะเป็นครั้งแรกเลยของการให้บริการวัคซีนโควิดสำหรับที่สถาบันบำราศนราดูร เพื่อเป็นต้นแบบให้กับสถานพยาบาลทั่วประเทศ นะเรากำหนดขั้นตอนทั้งหมดตั้งแต่ขั้นตอนการรอให้ความรู้ มาตรวจเช็คเรื่องของความดันเรื่องของอุณหภูมิ ไปจนถึงเรื่องของการลงทะเบียน การฉีดวัคซีน ที่สำคัญคือต้องนั่งรอ รอสังเกตอาการนะครับสามสิบนาที แล้วก็มีการรับใบนัดกลับ หลังจากฉีดไปเนี่ยต้องติดตามผลนะครับในหนึ่งวันในเจ็ดวันในสามสิบวันว่าเป็นอย่างไรบ้างเราใช้ระบบ ไลน์ โอ เอ นะครับก็คือใช้ระบบหมอพร้อมซึ่งจะมีการตอบกลับมาให้สถานพยาบาลนะครับแล้วก็มีใบนัดในครั้งที่สองได้
เพื่อให้มั่นใจว่าในทุกแห่งจะได้ทำให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกัน ในแต่ละโรงพยาบาลก็สามารถที่จะเอาไปออกแบบนะครับ แล้วแต่ความพร้อมของสถานที่ของแต่ละแห่งนะครับ
กระบวนการฉีดวัคซีนขอให้ท่านมั่นใจนะครับว่ามีความปลอดภัยแน่นอนนะครับ ฉีดโดยพยาบาลที่เป็นมืออาชีพ กระบวนการหลังจากฉีดก็มีกระบวนการที่มีการสังเกตการณ์โดยมีพยาบาลอยู่ประจำมีคุณหมออยู่ที่ห้องพยาบาลที่อยู่ตรงจุดสังเกตการณ์เลยนะครับ เราเตรียมไว้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด ขอให้พี่น้องประชาชนได้ มั่นใจและไว้วางใจกระบวนการฉีดวัคซีนของภาคสาธารณสุขของประเทศไทยครับ